สวัสดีอาจารย์เรา
มาเริ่มต้นการแข่งขันกัน นะครับย้ำอีกทีว่าจังหวัดชัยภูมิปะทะจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ อ่าใช่แล้ว
อะไรจะเป็นอะไรใครจะเป็นทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้าไปในรอบรองชนะเลิศ
สี่คนอ่า
ก็มาพบกับคณะกรรมการของเราก่อนครับ
ครับเริ่ม
ท่านแรกครับครูบาอาจารย์เลยครับอาจารย์เจนภพ
อาจารย์เจน ครับอาจารย์เจนพบจบกระบวนวันครับ
จบกระบวนวัน พี่แอดวีรศักดิ์นินกลัดครับ
ครับ
กรรมการใหม่ให้นั่งตรงกลางเลยเพราะหน้าตาดีน้องนิวนภัสสรภูทรใจ
รูปหล่อของเรานะฮะวันนี้ไผ่พาทิตย์ครับ
รูปหล่อฮะ ไผ่พาทิตย์ครับ แล้วเจอเจอหล่อกว่าหล่อกว่า
รอกว่ารอกว่า
ยิ่งยงยอดบัวงามครับ
วันนี้จะมีผลออกเสมอหรือเปล่า
ไม่แน่เพราะว่ากรรมการใหม่ด้วยใช่ไหม
อ่า
ถ้าไม่แน่ใจนะให้ปรึกษาพี่ยิ่งยง
เดียวเดียวนะเดียวเดียว
อ่า
เพราะเขาเคยเป็นกรรมการมาก่อน
เคยไปหาหมอทำศัลยกรรม
ใครยิ่งยงเนี่ยเหรอ
ผมเนี่ยผมเนี่ย
อ๋อพี่พี่เหรอพี่ แล้ว
อยากได้หน้าแบบยิ่งยง
พี่อยากได้หน้าแบบยิ่งยง
อยากได้ เพราะว่าหน้าตาดีไง
พี่จะหาหมอทำไม
หมอบอกไม่ต้องหาหมอ
เออ
ให้รถสิบล้อทับเดี๋ยวได้เลย
พิธีกรอิจฉาสิหน้าตาดีกว่าพิธีกรก็เลยไม่
เออ
นั่นไง
ให้มา
นั่นไง โอเคเริ่มการแข่งขันนะครับ
เมื่อกี้พอคะแนนเท่ากันนะฮะจินตลาบอกว่าให้ฝั่งของสมุทรปราการร้องก่อน
อ่า นะฮะเพราะฉะนั้นผมเริ่มก่อนนะครับ
นะครับ อาเชิญ
สมุทรปราการนะครับวันนี้วางแผนยังไงเอาใครร้องเป็นคนสุดท้ายครับ
น้องอุ้มเหมือนเดิม
ก็คงน้องอุ้มนะ
น้องอุ้มร้องคนสุดท้ายน้องอุ้มนี่เป็นคนที่ชอบร้องเพลงของคุณ
สุนารี
สุนารีราชสีมาเป็นอย่างยิ่งต้องเป็นสองคนนะครับน้องสนุกกับน้องบุ๋มนะครับเริ่มร้องกันก่อนอ้าวแปดแผ่นป้ายนะครับ แว่นบิวตี้ฟูลคริสตัลไวท์ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินโรซ่าเป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater ดัชชี่และแอทแทกอีซี่ครับเลือกอะไรดีครับ
ไหนดีครับ
เอาตามใจหนูแล้วกัน
ตามใจหนูครับ
เอาชุดเครื่องมอนพรีเมียร์ซาตินค่ะ
พรีเมียร์ซาตินนะครับ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
พี่อยากจะบอกว่าถ้าลักษณะไม่ธรรมดาน่าจะเป็นสนุก
เตรียมตัวมาดีไหมครับคราวนี้
ก็พอสมควรครับ
พอสมควรนะครับคะแนนเท่ากันจะนำไม่นำเริ่มจากคนแรก
คนแรกสำคัญครับ
จะได้รู้กันว่าใครนำอ่าสนุกมาเลยครับพร้อมนะครับไม่ธรรมดาของชัยยามิตรชัยเพลงสนุกสนานนะครับไปฟังเลยครับจากน้องสนุกสมุทรปราการ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ไม่ธรรมดา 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 โอ้โห ไม่ธรรมดา พอกลับจากเที่ยวกับน้องคนลุกคนพองสยองอยู่ได้ ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุหรือเกิดอาเพศกิเลสในใจ สงสัยว่าไม่ธรรมดา ควันเอ๋ยควันมาอย่าพึ่งตกใจไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา มาบอกกับพี่ว่ารัก โอ้ยชักจะไปกันใหญ่ มือใหม่อย่างพี่สับสน เกิดน้องสุขสนแล้วพี่จะทำก็ยังไง สงสัยว่าไม่ธรรมดา ควันเอ๋ยควันมาอย่าพึ่งไป ไกลไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา ในไหนไม่ธรรมดาโปรดเถิดแก้วตาก็คงมาช่วยกันหน่อย อย่าปล่อยให้พี่สับสน เกิดพี่อยากชนแล้วน้องจะทำก็ยังไง บอกแล้วว่าไม่ธรรมดา ช่วยหน่อยฮะมาให้หายข้องใจ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้ไม่ธรรมดา
บ้าสนุก ชัยยาก็ไม่ชี้หรอก
เห็นพี่ยิ่งยงมาเขาก็
อ๋อชี้
เพลงนี้
ทำท่าสักนิดหนึ่งอะ
อยากนิดนึงนะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ธรรมดาจริงนะครับขนาดชยามิชัยยังตกแพเกือบตาย
คุณยิ่งยงครับเมื่อกี้ฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
พี่ยง
แม่ภูมิใจในตัวลูกมาก ลูกแม่ทำได้ดีมากเลย
เป็นกรรมการ เป็นกรรมการ
เป็นกรรมการไม่ได้เป็นแม่
โอ๊ยเป็นกรรมการ
กรรมการ
เขา
สนุกครับ
ครับ
สนุกเป็นคนที่มีแก้วเสียงที่ดี
อ่า
และการร้องของชัยยาเนี่ยเป็นเสียงสูงมากและ
อืม
อ่า
อืม
สนุกเนี่ยร้องไม่ไม่มีผิดพลาดอะไรเลย
อ่า
เสียงสูงก็ไปถึงเสียงต่ำก็คุมเสียงได้
อ่า
และที่สำคัญก็คือสนุกเองไม่เต้นเยอะ
อืม
อ่า
ถ้าเต้นเยอะเนี่ยอาจจะหลุดไปได้เพราะว่าการร้องเพลงเนี่ยเวลาเต้นเยอะๆเนี่ยมันจะเหนื่อย
อ๋อ
เสียงมัน
อ๋อ
เสียงเสียงมันจะ
ก็จะหลุดไปด้วย
หลุดจากแพหลุดจาก
หลุดไปด้วย
หลุดจากแพ
แพ
ไม่ใช่ไม่ใช่หลุดจากแพเสียงมันหลุดจากคีย์อย่าหอบเลยอย่าหอบ
ไปเลย แต่ว่าสนุก
หลุดคีย์หลุดโน้ต
คุมจังหวะคุมเสียงคุมทุกอย่างของตัวเองได้ดีหมดเลย
อืม
คือต้องยอมรับว่า ถ้าถ้าพี่แอดพูดว่าถ้าเป็นมวยเนี่ยคุมเชิงได้หมดเลย
คุณบ่ายมา
เพลงมันคือไม่ธรรมดาใช่ไหมฮะแต่ก็ดูแล้วก็เรื่องร้องเพลงนี่ก็อย่างที่พี่ยิ่งยงบอกคือเพลินดี
ครับ ครับ
นะแต่อยากให้แต่สำหรับผมนะผมอยากให้เต้นเยอะๆกว่านี้หน่อย
อ๋ออันนี้อยากให้เยอะกว่านี้
มันดูธรรมดาไปอะไรอย่างเงี้ย
ไอเพลงบอกไม่ธรรมดาแต่ดูเขาแล้วรู้สึกธรรมดา
ไม่รู้ผมติดภาพจากเพื่อนๆผมหรือเปล่าเวลาไม่ธรรมดามันไม่ธรรมดาจริง
น้องนิวต่อเลยครับ
ก็ชอบค่ะ คือน้ำเสียงเขาเป็นคนที่เสียงเสียงนุ่ม แล้วก็เสียงสูงด้วยทำให้ในแต่ละจังหวะในการร้องเพลงเนี่ยมันไหลลื่น
เลือกเพลงถูก
เลือกเพลงถูกค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าเราทำไปเต็มที่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
ก็ประมาณ เก้าสิบ ครับ
แล้วหายไปไหนอีกสิบมันหายไปไหน
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ท่านคณะกรรมการแล้วกัน
โอเคโอเคโอเค
โอเคผ่านพ้นไปผ่านพ้นไปทางฝั่งพี่ต่อเลยครับ
ฝั่งผมสามคนนะครับจากชัยภูมิวันนี้ใครจะร้องคนสุดท้ายแมนเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเคและเป็นหน้าที่ของสองสาวมาดูแปดแผ่นป้ายกันครับเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะท่าอนามัยลอรีเอซีพีธุรกิจห้าดาวสบู่เบนเน็ต ซี เอ็น อี เนสวิต้าธนาคารธนชาติและสี เจ บี พี เลือกหนึ่งแผ่นป้ายอันไหนดีครับอันไหนดี
เชื่อกองเชียร์ละกัน
เชื่อกองเชียร์เป็นเพลง จำเสี่ยงเลี้ยงพ่อเพลงเศร้าแน่นอนของสุนารีราชสีมา ผมบอกตามตรงเพลงนี้ตั้งแต่ผมเด็กๆจนผมโตไม่เคยฟัง จะฟังตอนนี้ว่าเพลงมันเป็นยังไงใครจะร้องใครจะร้อง น้องบีมนี่น้องบีมวันนี้มีอะไรจะพูดกับชาวจังหวัดชัยภูมิและชาวภาคอีสานทั้งหมดไหม
อันมื้อนี้นะจ๊ะน้องบีมก็ซีเฮ็ดให้เต็มที่นะจ๊ะไงก็ให้พี่น้องชาวชัยภูมินะจ๊ะเป็นกำลังใจให้น้องบีมเดินนำด้วยจ้าขอบคุณจ้า
เอาละครับ พบเลยจำเสียงเลี้ยงพ่อจากน้องบีมชัยภูมิครับเชิญ
สวัสดีค่ะ เหยียบย่องเยืองยางจำห่างเมืองแม่ยาจากบิดอนมารดา มองเข้าในหน้า แล้วใจหาย สงสารแท้ สงสารพ่อแม่จับใจ ข้าวปีนี้คงดีไม่ได้เพราะทั่วนาไร ดินแดง เหยียบย่องเยืองยางปลายทางที่กรุงไทยพ่อแม่จ้า ลูก ไกล พอช่วยกันได้ ยังมีแรง ลาก่อนนะ ปีนี้เราเจอฝนแรงจำต้องไป ขายแรงมากันแรงกันตาย ไม่ต้องห่วงเมืองหลวงก็เมืองเรา จงไว้ใจลูกสาวงานหนักเบาลูกทำได้ พอมีเงินเดือน จะรีบส่งไม่เสียดายลูกจะ มาให้ เพียงอวยชัยให้ลูกก็พอ เหยียบย่องเยืองยางลูกห่างก็คงห่วงพอรู้เรื่องเมืองหลวงไม่ต้องห่วงหรอกแม่พ่อ เพราะในดวงจิต ลูกรู้ผิดรู้พอ ขอตอบแทนแม่พ่อ ลูกจะไม่ท้อ ขอทดแทน
โอ้ร้องนี่สะกดทั้งห้องเลยนะ
พี่แอดครับ ฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
ถูกคู่ที่สุดเลยครับเพราะว่า หญิงสองชายหนึ่งชายหนึ่ง
ครับ
ชายหนึ่งไหม
ชายหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
นั่นหญิงสองชายหนึ่งข้างฝั่งนี้หญิงหนึ่งชายสองนะครับ
ก็ชายชายหนึ่งหญิงสอง
ไม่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 อันนั้นชายสองคนนะ
น้องบีมเก่งมากพัฒนาขึ้นจากรอบที่แล้วนะแล้วเสียงยังเป็นเสียงลูกทุ่งแท้ๆเลยไม่ทราบนะเพราะว่าห้าสิบ ห้าสิบผมมองข้ามไปถึง ตัดสินชิงดำที่คู่สุดท้าย
โอ้โห มองว่ามันจะเบียดกันไป
มาเบียดๆฟังอาจารย์เจนพบบ้างครับ
เบียดแน่ ทุกคู่แน่เลย
สงครามเนี่ยพอมันเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่การวางหมากมา
ครับ
เพราะว่าคู่นี้ สูสีในเรื่องของฝีไม้ลายมือทั้งสองทีม
ครับ
ปัญหาก็คือว่ายกที่หนึ่งออกมา
เป็น
คือเพลงไม่ธรรมดามันเป็นเพลงเฉยๆในขณะที่ฝ่ายหญิงชัยภูมิเขาเลือกเพลงยากมาร้องเพราะว่าเป็นการวางทำนองโดยคุณครูก้องกาดกำแหง ซึ่งได้ชื่อว่า วางทำนองร้องยากแต่ด้วยการที่สาวชัยภูมิเตรียมตัวมาดีก็ลองค่อยๆคำนวณเอาเองว่าเขาเตรียมตัวมา
เอาละเรียกว่าฝั่งนู้นมาเต้นดูเชิงก่อนฝั่งนี้ไม่สนใจเตะตับตับตับโอ้แล้วน้องก้านยาวด้วยโอ้
ดูเชิง
เตะไม่ยั้งขอขอฟังยิ่งยงนิดนึงไหม
ยิ่งยงว่าไงครับ
เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่คุณสุนารีร้องแบบเก็บรายละเอียดได้ดีมาก และวันนี้น้องบีมาก็เก็บรายละเอียดได้ดีและที่สำคัญก็คือลูกเสียงหลบหลบเวลาสูงเขาหลบได้ดีอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ฝีมือ
มีคำแนะนำไหมครับ
อยากให้น้องแบบสดชื่นกว่านี้หน่อยเวลาหน้าเวทีมันดูมันเศร้าไปนิดหนึ่ง
บีมอย่าไปยอมคุณแม่ขอร้องคุณแม่ขอร้อง
ค่ะคุณแม่ขอร้อง
มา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 ไม่เนี่ยมาไงเนี่ยสายันมาด้วยอ่ะ
โอเคเอาละ
พอแล้ว
เอามา
เอามา
น้องสนุกตอนนี้คะแนนเสมอกัน
ครับ
เหมือนเริ่มต้นกันที่ศูนย์ศูนย์เลย
ครับ
นะฮะใครจะออกนำใครจะเป็นคนฝ่ายตาม
ใช่แต่ช่วงหน้าเราถึงจะได้รู้ว่าคะแนนเป็นอย่างไรครับพักสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
ยกที่สองออกมาถีบอย่างเดียว เสียงดีมากลีลาทุกอย่างดีหมดเลย